ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงเกล้า ขอความเจริญความผาสุกและความมีปัญญา จงบังเกิดมีแก่ศรัทธาญาติโยม สาธุชนคนดี ทุกคนทุกท่าน ที่กำลังติดตามรับชมรับฟัง รายการธรรมะก่อนนอนในค่ำคืนวันนี้ รายการธรรมะก่อนนอนในค่ำคืนวันนี้ อาตมาก็จะได้เสนอธรรมะเรื่อง บุรุษผู้ให้น้ำดื่มรอดพ้นจากความตาย เพราะอาศัยหญิงผู้มีความกตัญญู เรื่องราวจะดำเนินเป็นไปอย่างไรนั้น ก็ขอเชิญเจริญพรญาติโยมสาธุชนคนดีทุกท่าน ตั้งอกตั้งใจสดับรับฟังกันได้ณบัดนี้ เรื่องก็มีอยู่ว่า ได้ยินว่ามีชายผู้หนึ่งในชนบทแห่งหนึ่ง ในชมพูทวีป เขาได้ท่องเที่ยวจากรัฐหนึ่งไปยัง รัฐหนึ่ง จากชนบทหนึ่งไปยังชนบทหนึ่ง บรรลุถึงริมฝั่งแม่น้ำจันทรภาคา โดยลำดับแล้ว ลงเรือข้ามไปยังฝั่งโน้น ก็ในครั้งนั้น หญิงมีครรภ์คนหนึ่งไปโดยเรือลำนั้น ครั้นเรือไปถึงกลางแม่น้ำนางก็เกิดลมกัมมัชวาตปั่นป่วน ครั้นแล้ว นางไม่สามารถที่จะคลอดบุตรได้ มีความลำบากเป็นยิ่งนัก ร้องขอให้คนทั้งหลาย ว่า โปรดให้น้ำแก่ดิฉันด้วยเถิด ดิฉันอยากจะดื่มน้ำ คนเหล่านั้นทำเป็นไม่ได้ยินคำของนาง ไม่ได้ให้น้ำ ครั้งนั้นชายบ้านนอกคนนั้นนั่นแหละ มีความสงสารนางจึงวักเอาน้ำหยอดลงในปาก ขณะนั้นนางได้รับความสะดวกคลอดทารกโดยง่าย ครั้นแล้ว คนทั้งหลายเหล่านั้นถึงฝั่งแม่น้ำแล้วไปยังที่อยู่ของตนของตน โดยเสียเวลาไป 2-3 วัน ครั้นต่อมา ชาวชนบทนั้นไปนครที่หญิงนั้นอยู่โดยกิจธุระอย่างหนึ่ง เดินเที่ยวไปในที่นั้น หาที่พักอาศัยไม่ได้ จึงไปยังศาลาที่ประตูพระนครนอนที่ศาลานั้น ในวันนั้น นั่นเองโจรทั้งหลายเข้าไปยังพระนครตัดช่อง ในพระราชวังถือเอาทรัพย์ที่มีค่าไป ถูกราชบุรุษทั้งหลายติดตาม ไป โจรนั้นก็ได้ทิ้งทรัพย์ไว้ที่ศาลานั้นแล้วก็พากันหนีไป ครั้งนั้น ราชบุรุษ มาถึง ไม่เห็นโจรเห็นแต่ชายชาวบ้านชนบทคนนั้น ก็คิดว่าชายผู้นี้เป็นโจร ราชบุรุษเหล่านั้นจึงพากันจับ ไว้แล้วมัดมือไพล่หลังมั่นคง รุ่งขึ้นจึงไปแสดงแก่พระราชา เขาถูกพระราชาถามว่านี่แน่เจ้า ทำไมเจ้าจึงทำโจรกรรม เมื่อเขาทูลว่าขอเดชะ ข้าพระองค์มิได้เป็นโจร พระเจ้าค่ะ ข้าพระองค์เป็นคนต่างถิ่น พระราชาแสวงหาโจรเมื่อไม่ได้ตัว จึงตรัสบังคับว่าอ้ายนี่แหละเป็นโจร ฆ่ามันเสีย เมื่อเขาถูกราชบุรุษ ทั้งหลายมัดแน่นนำไปสู่ที่ประหาร หญิงคนนั้นเห็นเขากำลังถูกนำไปด้วยอาการเช่นนั้นก็จำได้ มีดวงใจหวั่นไหว จึงไปสู่สำนักของพระราชาชั่วครู่ ถวายบังคมแล้วกราบทูลพระราชาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เทวะ ชายคนนี้มิใช่โจร เป็นคนต่างถิ่น ขอพระองค์โปรดปล่อยเขาเสียเถิดพระเจ้าค่ะ พระราชาไม่ทรงเชื่อคำของนาง ได้ตรัสว่า ถ้าเจ้าอยากจะให้ปล่อยมัน ก็จงให้ทรัพย์มีค่าเท่าของนั้นแล้วจึงให้ปล่อย นางนั้นก็ทูลว่าข้าแต่พระองค์ ผู้เป็นเจ้า ทรัพย์ในเรือนของข้าพระองค์ไม่มี แต่ว่า พระองค์จงทำข้า พระองค์ให้เป็นทาสพร้อมกับบุตร7 คนของข้าพระองค์แล้ว พระองค์โปรดปล่อยเขาเสียเถิดพระเจ้าค่ะ ครั้งนั้นพระราชาตรัสว่าเจ้าพูดถึงชายคนนี้นั้นว่าเขาเป็นคนเพิ่งมา เจ้าประกาศความเป็นทาสของตนพร้อมกับบุตรทั้งหลาย เพราะอาศัยผู้ชายคนนั้น ผู้ชายคนนั้นเป็นญาติหรือว่าเป็นผู้มีอุปการะ ของตนหรือ เมื่อตรัสถามจึงตรัสว่า ดูก่อนนางผู้เจริญ ชายคนนี้เป็นอะไรกับเจ้า ข้าถามข้อสงสัยกับเจ้า ชายคนนี้เป็นพี่ชายหรือเป็นบิดาของเจ้า เป็นสามีหรือว่าเป็นน้องสามี เป็นญาติสายโลหิตหรือว่าเป็นเจ้าหนี้ เป็นผู้มีอุปการะหรือทำไมเจ้าจึงให้ชีวิตแก่มัน ครั้งนั้น นางก็ กราบทูลพระราชาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นเทวะชายคนนี้เป็นผู้เคยทำอุปการะมาแล้ว ข้าพระองค์มีครรภ์ตัวคนเดียวไม่มีที่พึ่ง มีความทุกข์ตั้งอยู่ในมรณะคือความตาย ไม่อาจคลอดบุตรได้ ได้รับความทุกข์อย่างแสนสาหัส เขาได้ปฏิบัติบำรุงข้าพระองค์ด้วยน้ำ เพราะเหตุนั้นข้าพระองค์จึงมีความสุขในครั้งนั้น คนกระหายน้ำไปข้ามทะเลมีแถวแนวลูกคลื่นยอดแตก ละการดื่มน้ำในสระ เมื่อคนทั้งหลายมีอยู่ด้วยอาการอย่างนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นใหญ่แก่มนุษย์ จริงอยู่บุญคุณของคนคนหนึ่ง ย่อมตั้งอยู่ในใจเป็นอย่างดี คนบางคนต้องการเนื้อฆ่าช้างให้ตาย ติดตามกระต่ายแต่ละตัวที่กำลังหนีเพื่อต้องการเนื้อ เมื่อคนทั้งหลายมีอยู่ด้วยอาการอย่างนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นใหญ่แก่มนุษย์ คนทั้งหลายย่อมติดตามคนที่มีคุณเป็นสัตบุรุษ เป็นผู้รู้บุญคุณที่คนอื่นทำแล้ว ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นใหญ่แก่คนทั้งหลาย เพราะฉะนั้น ข้าพเจ้าจึงตั้งอยู่ในธรรมอันเป็นสัตบุรุษ เมื่อระลึกถึงอุปการะที่ชายคนนั้นเคยทำแล้ว ข้าพเจ้าก็ดีบุตรทั้งหลายของข้าพเจ้าก็ดี ชายผู้นี้ทำให้ได้รับความสุข ชายผู้นี้ ข้าพระองค์ขอสละชีวิตให้แล้วควรปล่อยตัวไป ก็ในครั้งนั้น พระราชาตรัสเรียกคนเฝ้าประตูมาแล้วตรัสถามว่า ทรงทราบว่าเขาเป็นคนเพิ่งมา ทรงพอพระทัยในสัปปุริสธรรม ของนางนั้น ทรงประทานยศอันยิ่งใหญ่แก่เขาทั้งสองนั้น เขาทั้งสองนั้นได้ยศแล้วจำเดิมแต่นั้นมา ก็พากันทำบุญทำกุศลทั้งหลายมีการให้ทานการรักษาศีลเป็นต้น หลังจากที่ตายไปแล้วก็ไปบังเกิดในสวรรค์ ท่านสาธุชนทั้งหลาย ก็หญิงทั้งหลายตั้งอยู่ในธรรม ย่อมได้ทรัพย์สมบัติและความสรรเสริญอย่างนี้ ท่านทั้งหลายคิดถึงธรรมให้เป็นความประพฤติดี และจงประพฤติในธรรมทั้งหลาย จงเป็นคนสะอาดดีงามทุกเมื่อเทิน เรื่อง บุรุษผู้ให้น้ำดื่มพ้นจากความตาย เพราะอาศัยหญิงผู้มีความกตัญญูก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ท้ายในที่สุดนี้ อาตมาก็ขอให้ญาติโยมสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่าน จงเป็นผู้มีแต่ความสุขกายสบายใจ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง มีสติมีปัญญารู้แจ้งแทงตลอดในพระสัทธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อบุญบารมีของเราท่านทั้งหลายเต็มเปี่ยมแล้ว ก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้เข้าถึง ซึ่งมรรคผลนิพพาน พ้นจากการตายการเกิด ในอนาคตการอันใกล้นี้ด้วยกันทุกคน ทุกท่านเทอญ ขอเจริญพร